ศิลปวัฒนธรรมไทยกำลังถูกมองว่าเป็นเรื่องล้าสมัยสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ และถูกแทนที่ด้วยวัฒนธรรมกระแสนิยมต่างชาติแล้วเลือนหายไปในที่สุด แต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พยายามเร่งฟื้นฟู ปลุกจิตสำนึก และทำนุบำรุงมรดกของชาติไว้ เพื่อให้ผู้คนได้ตระหนักถึงคุณค่าอันงดงามของประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา อีกหนึ่งหน่วยงานที่รวบรวมและเก็บข้อมูลทางด้านศิลปะวัฒนธรรมรัตนโกสินทร์ไว้ ในพระตำหนักสายสุธานพดล เพื่อเป็นแหล่งความรู้ทางวัฒนธรรมสำหรับคนรุ่นหลัง ให้ได้สัมผัสและเกิดความประทับใจซาบซึ้งถึงความเป็นตัวตน อัตลักษณ์ ภูมิปัญญาของเหล่าบรรพบุรุษ และได้ภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของชาติสืบไป สนับสนุนคนของพรุ่งนี้ให้เป็นผู้นำและนักนวัตกรรม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา